สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเมนบอร์ดราคาประหยัดที่น่าสนใจตัวหนึ่งจากทาง ASRock มานำเสนอให้ได้รับชมกันสำหรับเจ้า ASRock B เจ็ดหกศูนย์ M PG Lightning ไม่มีลงท้ายว่า DDR4 นั่นก็หมายความว่าตัวที่อยู่ในมือผมตรงนี้เป็นโมเดลที่รองรับเฉพาะ DDR5 แต่หากว่าเป็นโมเดลที่รองรับ DDR4 อ่ะชื่อรุ่นของมันจะเป็น B เจ็ดหกศูนย์ M PG Lightning แล้วก็จะทับหรือตามหลังด้วย DDR4 นั่นจะเป็นการบ่งบอกว่าตัวนั้นรุ่นนั้นรองรับเฉพาะ DDR4 ส่วนตัวที่ผมนำเสนอตรงนี้ก็ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอ ซึ่งไม่มีรหัสตามท้ายว่า DDR4 หรือ ดี ห้า ก็เป็นการบ่งบอกไกลๆด้วยอัตโนมัติเลยว่าตัวนี้ใช้งานร่วมกับแรมที่เป็น DDR5 เท่านั้น ส่วน ซี พี ยู นี่ใช้งานร่วมกันกับ Gen สิบสอง เจน สิบสาม และ Gen 14 แต่นิดนึงนะสำหรับคนที่กำลังเล็งๆอยู่มองๆอยู่ เพื่อจะนำมาใช้งานร่วมกันกับ ซี พี ยู Gen ล่าสุดที่เป็น Gen 14 คุณจะต้องทำการอัปเดต BIOS ก่อน หากว่าซื้อที่ร้านนะครับ ก็ให้ร้านทำการอัปเดต BIOS ให้ แต่ถ้าหากคุณซื้อมาเอง ก็จำเป็นจะต้องยกไปร้านอยู่ดี เพราะเมนบอร์ดตัวนี้ไม่มีเทคโนโลยี Flashback คุณไม่สามารถอัปเดต BIOS โดยที่ไม่มี ซี พี ยู ไม่มี แรม ได้นะครับ เอาละคราวนี้เรามาดูรายละเอียดโดยรวมของเมนบอร์ดตัวนี้กันว่ามันมีลูกเล่นมีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจกันบ้าง เริ่มต้นเรื่องของขนาดตัวนิดนึง ขนาดตัวนี่เป็นเมนบอร์ดในขนาดมาตรฐาน Micro เอ ที เอ็กซ์ หรือเรียกกันสั้นๆว่า เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ และมันเป็น เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ แบบเต็มใบ ส่วนที่ผมชอบเรียกว่าแบบไม่เต็มใบก็ตัวสีขาวที่เห็นอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมนบอร์ดในมาตรฐาน เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ เช่นเดียวกัน แต่เพียงแค่ว่ามันไม่เต็มใบ คำว่าไม่เต็มใบตรงนี้ก็คงจะเห็นนะครับ ที่ผมพูดไปหลายรอบแล้ว มันจะมีรูยึดสกรูเพียงแค่สองแถวนะครับ ส่วนด้านล่างหรือด้านสูงก็อาจจะหายไปประมาณหนึ่งนิ้ว ส่วนตัวนี้ตัวที่เป็น Lightning ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเต็มใบเลยนะครับ Layout ก็เป็นไปตามมาตรฐาน เอ ที เอ็กซ์ ซี พี ยู พูดไปแล้วรองรับ Gen สิบสอง Gen สิบสาม Gen 14 รวมทั้งใช้งานได้จนถึง Core ไอ เก้า เลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนตัวไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะซื้อมาใช้งานร่วมกันกับ Core ไอ เก้า เพราะว่าความเร็วที่ได้นะครับหรือความแรงที่ได้มันจะโดน limit เอาไว้ ถ้าหากเราดูจากตารางที่นี่ก็จะโดน limit เอาไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นเอง ก็เป็นเรื่องของข้อจำกัดของชุดภาคจ่ายไฟ ซึ่งถ้าถามผมตัวนี้นะครับ มองแล้วคิดว่าน่าจะสุดที่ Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เฉยๆ เอาไว้มาชมกันตอนทำการรีวิวแบบเต็มๆว่าหากใช้คู่ ร่วมกันหรือใช้งานคู่กับ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เฉยๆ มันจะ boost ได้สุดไหมและสิ่งที่หลายคนสงสัยก็คือ เออ แล้วมันจะมีโหมดปลดล็อก power limit ไปได้สูงสุดที่กี่วัตต์นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น Core ไอ ห้า หนึ่งสามหกศูนย์ศูนย์ เค ลงไปเนี่ย อันนี้ใช้งานได้แน่นอนนะครับ ก็เนื่องจากว่า ที ดี พี มันไม่ได้สูงมากมายนัก สำหรับตัวภาคจ่ายไฟออกแบบมาในขนาด เก้า เฟส โดยแบ่งออกเป็น สาม ชุด เจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เจ็ด เฟสสำหรับ ซี พี ยู Core หนึ่ง เฟสสำหรับ iGPU และอีก หนึ่ง เฟสสำหรับ ไอ โอ นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยง ซี พี ยู นี่ แปด พินเพียงแค่ชุดเดียว นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ถามว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำหากจะใช้งานร่วมกันกับ Core ไอ เก้า โดยเฉพาะรหัส K เพราะ แปด พิน ซี พี ยู ตรงนี้รองรับพลังงานได้สูงสุดราว สามร้อยยี่สิบสอง วัตต์แค่นั้นเอง ในขณะที่ Core ไอ เก้า รหัส K ต้องการพลังงานด้าน Input อย่างน้อยๆ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ หรือเผลอๆ สี่ร้อย วัตต์ด้วยซ้ำ คุณก็จะได้ความแรงแบบไม่สุด ตัวแรมนี่เป็น DDR5 มีสล็อตมาให้ได้ใช้งานทั้งหมด สี่ แถว ความจุสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิกะไบต์ ไม่แน่ว่าในอนาคตหากมีการอัปเดต BIOS ตัวใหม่ๆออกมา อาจจะได้มากถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เมนบอร์ดรุ่นใหญ่ๆ หลายๆตัวของ ASRock ประกาศชัดเจนแล้วว่ารองรับแรมสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก และความเร็วสูงสุดของแรมที่รองรับนี่เคลมมาว่า โอ ซี ได้ up to เจ็ดพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ และหากว่าเป็น Native อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู ที่คุณใช้งานนะครับ ปัจจุบันนี้ JEDEC Native ก็จะมีทั้ง สี่พันแปดร้อย จะมีทั้ง ห้าพันสองร้อย จะมีทั้ง ห้าพันหกร้อย ส่วนนิดนึงอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องย้ำเสมอ ในกรณีที่คุณใช้งานแรมเพียงแค่ สอง แถวในแบบ Dual Channel นะครับ ก็ให้ติดตั้งแรมแถวที่ สอง กับแถวที่ สี่ ก่อน เนื่องจากว่าเป็นการออกแบบมาเลยว่ามันคือแถวหรือสล็อต master นั่นเองนะครับ ส่วนใช้งานแบบสี่แถวนี่ก็ยังคงเป็น Dual Channel แต่บางทีเมื่อคุณใช้งานสี่แถวอาจจะ boost เอ็กซ์ เอ็ม พี ที่ความเร็วสูงๆไม่ได้ก็ได้นะครับ และตัวแรมใช้งานได้ทั้งแรมที่เป็น เอ็กซ์ เอ็ม พี ของทาง Intel เอง หรือแรมที่มีโปรไฟล์ Expo ของทาง เอ เอ็ม ดี สล็อต พี ซี ไอ Express ประกอบไปด้วยสล็อต พี ซี ไอ Express Gen ห้า ตรงนี้ความเร็วสูงสุด เอ็กซ์ สิบหก วิ่งเข้า ซี พี ยู ส่วนด้านล่างนี่เป็นเพียงแค่ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เอ้ย สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ แค่นั้นเองนะ ความเร็วนะครับ ไม่ได้ เอ็กซ์ แปด ไม่ได้ เอ็กซ์ สิบหก เพียงแค่ว่าตัวสล็อตยาว เอ็กซ์ สิบหก ก็เป็นประโยชน์ในกรณีที่บางท่านนะครับเอามาเล่นเกม การ์ดหลักใช้ในการ render เกม ใช้ในการเล่นเกม เสียบการ์ดรอง ใช้ในการ encode เพื่อยิง stream หรือใช้ในการ encode เพื่อตัดต่อวิดีโอก็ได้ประโยชน์หรือจะเสียบอย่างอื่นก็ตามแต่นะครับสล็อต M.2 มีมาให้ใช้งานทั้งหมด สาม สล็อตด้วยกัน หนึ่ง ที่นี่วิ่งเข้า ซี พี ยู เป็นเพียงแค่ พี ซี ไอ อี Gen สี่ นะครับ หรือว่าอ่า อ่าถูกแล้วแหละ พี ซี ไอ อี Gen สี่ แล้วก็อีก สอง สล็อตบริเวณนี้ก็เป็น Gen สี่ เช่นเดียวกันทั้งหมดวิ่ง เอ็กซ์ สี่ และที่สำคัญนะ ไม่มีการแย่งเลน ไม่มีการแชร์ bandwidth กับอะไรใดๆทั้งสิ้น หมายความว่าเมนบอร์ดตัวนี้คุณสามารถติดตั้ง เอส เอส ดี M.2 NVMe พี ซี ไอ อี Gen สี่ เอ็กซ์ สี่ พร้อมๆกันได้ สาม ช่อง สาม ตัว และได้ความเร็วเต็มๆ ทั้ง สาม ตัวด้วยเช่นกันสำหรับ SATA มีมาให้ใช้งานเพียงแค่ สี่ พอร์ต ก็เป็น SATA สามจุดศูนย์ หรือว่า SATA หก จิกะบิต ระบบเสียงจากทาง Realtek เอ แอล ซี แปดเก้าเจ็ด เจ็ดจุดหนึ่ง Channel หรือว่า แปด Channel นั่นเองอ๋อนี่เกือบลืมไป เรายังมีพอร์ตหรือว่าสล็อต M.2 ในลักษณะของ Key E สำหรับพวกการ์ด Wi-Fi Bluetooth นะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มความสะดวกสำหรับคนที่ไม่ต้องการเสียบการ์ดแยกหรือไม่อยากใช้งานในลักษณะของ ยู เอส บี เรามาดู Back ไอ โอ กันนิดหนึ่งนะครับ Back ไอ โอ นี่ประกอบไปด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง รองรับความละเอียดสูงสุดเพียงแค่ สี่ เค หกสิบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง ช่อง พี เอส ทู สามารถเลือกใช้งานได้ว่าจะใช้เมาส์หรือคีย์บอร์ด เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี ดี เอส ซี ได้ความละเอียดสูงสุด แปด เค หกสิบ หรือว่า ห้า เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สำหรับพอร์ต ยู เอส บี ที่เป็นสีน้ำเงินเข้มกับสีฟ้าตรงนี้รวมทั้งพอร์ต Type C ทั้ง สี่ ช่องนี่ความเร็วสูงสุดเพียงแค่ ห้า จิกะบิตเท่านั้นนะ หรือว่ามันคือ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เดิม แม้ทาง ASRock จะระบุมานะครับว่าเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง แต่ต้องสังเกตนิดนึงว่ามันเป็น Gen หนึ่ง ก็คือวิ่งเพียงแค่ ห้า จี รวมทั้ง Type C ด้วย ย้ำนะ Type C ก็วิ่ง ห้า จี เท่านั้นเอง แลน สองจุดห้า จิกะบิต นะครับ จากทาง Realtek ระบบเสียงในแบบ Analog เจ็ดจุดหนึ่ง Channel หรือว่า แปด Channel ไม่มี เอส พี ดี ไอ เอฟ หรือว่า Digital Out ให้ รวมทั้งพินด้านบนก็ไม่มี Digital นะครับ Digital Out ให้เช่นเดียวกัน สุดท้ายในเรื่องของตัว พินสำหรับเสียบ ซี พี ยู อ่า เสียบพัดลมนะครับ ที่มีมาให้ใช้งานถือว่าค่อนข้างเยอะเลยกับเมนบอร์ดราคาเพียงแค่ สามพัน หน่อยๆนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีมากถึง หก จุดเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดก็เป็น สี่ พิน พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็มีในส่วนที่ระบุเอาไว้เป็น อ่า slash หรือว่าทับ ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู พี สำหรับเสียบปั๊มน้ำซึ่งรองรับกระแสสูงสุดได้ สอง แอมป์ โอเค น่าจะครบถ้วนแล้วล่ะสำหรับเจ้า B เจ็ดหกศูนย์ M PG Lightning ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนตามยุคสมัยสำหรับฟีเจอร์พื้นฐานมันก็เพียงพอต่อการใช้งานไม่ว่าจะเป็นคอเกม หรือจะเป็นคนทำงานสำหรับใครที่กำลังมองหาเมนบอร์ดเพื่อใช้งานร่วมกันกับ Intel Gen สิบสอง Gen 13 Gen 14 และไม่ได้คิดที่จะ โอ ซี ซี พี ยู เพราะตัวนี้เป็น B เจ็ดหกศูนย์ คุณไม่สามารถทำการ โอ ซี ซี พี ยู ได้ และมองว่าเออเราก็ใช้งานเดิมๆ ใช้งานเพียงแค่ Core ไอ เจ็ด Non-K ไอ ห้า ไอ สาม นะครับ ใช้งานร่วมกันกับ DDR5 แล้วก็มีสล็อตให้ได้ติดตั้งแรมสี่แถวรองรับความจุได้สูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิก ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งโมเดลที่มีความน่าสนใจในตัวมันเองนะครับ ส่วนเรื่องของบททดสอบที่จะได้รับชมกันหลังจากนี้ไปในเวอร์ชั่นไลฟ์เดี๋ยวเรามาลองกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองเริ่มต้นตั้งแต่ Core ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ ไปจนถึง หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ ว่าพอเป็น Core ไอ เจ็ด สุดไหม รวมทั้งสิ่งที่หลายท่านสงสัยก็คือมันจะสามารถปลดล็อก ปลด power limit ได้สูงสุดที่กี่วัตต์ จะได้มากถึง สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ เหมือนเหมือนกันกับตัว Steel Legend หรือว่าตัว Sonic หรือเปล่า เรามาว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ งั้นสำหรับตรงนี้วันนี้ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่สละเวลากันเข้ามารับชม ขอบคุณ ASRock ที่เอื้อเฟื้อเมนบอร์ดและสนับสนุน ZoLKoRn มาโดยตลอดสำหรับใครที่เพิ่งจะแวะเวียนเข้ามาก็ฝากติดตามผลงาน Subscribe YouTube กดกระดิ่งเพื่อที่มันจะได้แจ้งเตือน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม บายครับ
I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.